สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ รีวิวหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับวัน พฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอีกแล้ว ปลอมลายเซ็นอมเงินผู้ช่วยสสก้าวไกลฉาวอีก ภูมิใจไทยร้องสอบยุบ ก้าวไกลนะครับรวมไทยสร้างชาติ บีทวงคืน ประธานกรรมาธิการพรรค ประธานกรรมาธิการพรรคร่วม ดินเนอร์ชื่นมื่นนะครับเศรษฐากระชับสัมพันธ์ดินเนอร์ ร่วมหัวหน้าพรรค ร่วมรัฐบาลนะครับร้าน หรูย่านภูธร โทษโทษย่านสาทรนะครับชั้นยี่สิบหก งดสื่อเกาะติดเรียกรัฐมนตรีข้าราชการระดับสูงเข้าพบติดตามงานกำชับ ใช้สื่อรัฐเร่งตีปี๊บแถลงผลงานหกสิบวัน เน้นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยพร้อมหน้าเลย นะครับ จะมีใครบ้างล่ะมี ท่านธรรมนัส พรรคพลังประชารัฐ ท่านพีรพันธ์รวมไทยสร้างชาติ พลตำรวจเอกพัชราชวงษ์สุวรรณท่าน ที่ผมจำได้เมื่อคืนพรรคประชาชาตินะครับท่านสวีสอดส่อง คุณวราวุฒิศิลปะอาชานายกเศรษฐาคุณอนุทินคุณนุ้งอิงคุณภูมิธรรมแล้วก็คุณหมอมิงนะครับ แป้งนาโนโถมเหิมยิงฝ่าวงล้อม ประทะเดือดเขาบรรทัด เจอกองเลือดบาดเจ็บหนุมานตามล่ากระชั้นนะครับ จำคุกห้าปีสี่ตำรวจแก๊งไถตั้งด่านเจอ บุหรี่ไฟฟ้ารีด สองหมื่นเจ็ดพัน ดาราไต้หวัน ระทึกรถขนดินตกบ่อดินนะครับตกบ่อดิน แล้วก็จับนายกอบตรีดเงิน รีดเงินล้านพร้อมผู้จัดการสาวเหยื่อร้องปตทให้การปฏิเสธ ว่านรุดเยี่ยมสองพนักงานยืนยันนักร้องไม่เมานะครับ ครับนี่ก็คือหน้าหนึ่งของไทยรัฐครับ ปลอมลายเซ็นอมเงินผู้ช่วยสสก้าวไกลฉาวอีก เดี๋ยวจะหารายละเอียดมาให้แฟนรายการดูนะครับในข่าวแรงทวิตเตอร์เย็นนี้ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ